สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหมักไก่กันนะคะ นี่ก็จะเป็นเกลือนะคะ หมักแบบง่ายๆเนาะ เป็นเกลือ นี่ก็ จะเป็นรสดีนะคะ อย่างละช้อน ช้อนชานะคะ เกลือรสดี ก็ พริกไทย พริกไทยนี่ก็ ใส่ไปเลยนะคะ ปริมาณก็ กะเอานะคะ ไม่มีสูตรที่ตายตัวนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ เคล้าให้เข้ากันนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะใส่แค่นี้ค่ะ มีเกลือ ผงปรุงรส พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วเราก็จะเอา ไปชุบแป้งชุบทอดนะคะ หมักไว้สักหนึ่งชั่วโมงเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง ก็เป็นไก่ที่เราหมักไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ แต่ก่อนที่จะทอด เราก็จะใส่ แป้งชุบทอดไปก่อนนะคะ แป้งชุบทอดโรยเลยนะคะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทอดได้เลยค่ะ